เปิดอายุของวุ้นเส้นวิริฒิพาเซอร์ไพรส์วิวาห์รอบ 2เจอคนที่ใช่ไม่มีคำว่าสายค่ะ เป็นว่าที่เจ้าสาวสวยฉ่ำในวัย 42 ปีนะคะวุ้นเส้นวิริฒิพาเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าเธอถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างนิกธนภูมิกุลคุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงานค่ะหลังจากคบหากันมา 4 ปี ถึงแม้ว่าอายุจริงวุ้นเส้นจะทำหลายคนตกใจนะคะ ดูจากใบหน้าแล้วเนี่ยหลายคนไม่เชื่อเลยว่าเธออายุ 42 เพราะว่าเธอนั้นดูแลตัวเองดีมากๆสำหรับวุ้นเส้นแล้วเธอเกิดวันที่ 1 เมษายนค่ะ 2524 อายุ 42 จริงๆแล้วค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โห ยังคงสวยสมวัยจริงๆ ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ